เอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับย่าวันนี้อยู่กับผมนะผม
Immediately.
Gao Gamer นะครับย่า ก็เนื่องจากหายไปนานนะครับผมกับเกมฮอนหรือว่า hero of newerth หรือว่าเกมอื่นๆนั่นเอง
I give all.
ก็ไม่มีเกมอื่นนะครับนอกจากเกมฮีโร่ ก็เกมเทเลเน่นะครับผมโอเค แล้วมึงจะรีบคุยไปไหนเนี่ยอะ
Immediately.
โอเคก็ตื่นเต้นนิดหน่อยก็ไม่ได้อัดคลิปนานแล้วประมาณนี้ครับผมแล้วก็
Yes.
ช่วงนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยกับการเรียนนะก็เพิ่งเปิดเรียนก็เลย
With blessings.
อยากปรับตัวสักนิดนึงก็เลยห่างหายสักนิดนึงแล้วกันอย่า แล้วทีนี้ก็
Yes.
ไม่มีใครถามหรอกเลยผมจะบอกแล้วกันนะ <laughs> ก็ไม่ค่อยมีคนดูคลิปด้วยก็น้อยใจนิดนึงแต่ก็คงไม่เป็นไรหรอกครับ
I give all. Simply ask and it is done.
ผมทำเพื่อ ความสุขของตัวเองนะครับผมอย่า นะ
The virtues shall overcome.
วันนี้ก็มาอยู่กับเกมฮอนนะครับผมมาเหมือนจะไม่สบายนิดนึงเมื่อกี้ไปเล่นฝนมา
I will.
เมื่อกี้นะครับผมไปเล่นฝนเมื่อกี้ก็ไม่สบายเลยปุ๊บอะไรประมาณนี้
I will gladly give my life. Will you?
เดี๋ยวนี้มันทันใจเสพยีแน่นอนฝนเรา
Pay the price for your greed.
คือประเทศไทยอยู่ดีๆมัน ร้อนแล้วก็อยู่ดีๆแม่งฝนตกอะไร โดนฝนปุ๊บแม่งเอ้ยไม่สบายทันใจ
Yes.
ผมนี่ ทันใจเลยครับผมเนี่ย
I will gladly give my life.
มันเกี่ยวอะไรปะเนี่ย
Will you? Pay the price for your greed.
อืม นี่ตีฟรีไม่ได้ตีฮีโร่แล้วกัน
Cha-ching!
แบะไปอ๋อหอ
With blessings.
แน่แน่ ตีฮีโร่แทนแล้วกันได้ปะโอ้ยกระตุกกระตุก โอเคครับเลนเลนล่างนะครับผมเกิดการ
Pay the price for your greed.
balance ทีม ทีมเขานะครับผมเก็บไปได้นะครับเป็นสวิตช์เบสนั่นเอง
My gift to you,
นะ
pain!
ถ้ามีคลิปกระตุกก็ต้องขออภัยนะครับผมว่าโปรแกรมใช้อัดอยู่ปกติไม่รู้เป็นหาเหวอะไรครับผมอยู่ดีเสียงมัน
Immediately. I give all.
ตื้อตื้อตื้อสงสัยมันเป็นสายย่อครับผมตื้อตื้อตื้ออะไรประมาณนี้อย่า
Yes, King.
มันอยู่ดีมันตื้อตื้อตื้ออะไรประมาณนี้ครับผม
Pay the price for your greed.
ก็เลยหาวิธีแก้ไม่ได้สักทีหนึ่งอัดมาไม่รู้กี่คลิปแล้วใช้โปรแกรมใหม่อ่ะมันกระตุก
I give all. My gift to you,
คือ ผมใช้ Action นะปกติอ่ะจริงๆมันก็กระตุกนะแต่มันเวลาอัดแล้วมันจะ
pain! Virtues over sin.
เวลาคนดูไม่กระตุกเว้ยแต่เวลาผมเล่นผมกระตุกนิดนึงได้แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เพื่อแลกกับ
Virtues over sins.
ที่การดูเลื่อนไหลเล่นกับกระตุกก็โอเค แต่โปรแกรมนี้แม่งพออ่านแล้วกระตุก
Yes.
เล่นกระตุกดูก็กระตุก <laughs> อะไรประมาณนี้ครับผม
My gift to you,
จริงๆก็ผม
pain!
คอมผมกากนี่แหละไปโทษคอมไม่ได้อืมแบบไปโทษไปทงไปโทษโปรแกรมคอมไม่ได้ครับผม
I will. I give all.
อ่าลืมบอกชื่อฮีโร่เลยเดี๋ยวเรามารู้ทำความรู้จักชื่อฮีโร่ในเกมนี้ก่อนนะครับผม
Yes. Virtues over sins.
อ่ะ พอจะคุยหน่อยก็ แบบคิว กันรัวๆเลยเลน
I will gladly give my life.
กลางเราก็โดน เก็บไปอีกแล้วนะครับผม
Will you?
ฝั่งเขาเนี่ยก็เป็นสกอร์สองศูนย์แล้วนะครับ ผมอย่า
Pay the price for your greed.
อ่ะทำความรู้จักกับฮีโร่สักหน่อยแล้วกัน
I will gladly give my life.
ฝั่งผมนะครับจะมี สเกลนะครับผม
Will you?
Midas นะครับผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหรอ
I give all.
ผมยังไม่เวลสี่เลยอะ ตัน
Immediately.
เรียบร้อยผมตาย แน่นอนอ่ะ
With blessings.
ได้เหล่าด้วยแฮะ ไม่ต้องมาละ
Yes.
คือเป๊ปไม่ได้โยนหรอเมื่อกี้เพราะมานามันไม่พอ
Virtues over sins.
อ่า จริงๆดู เอ้ยพอดิ แต่มันไม่ได้โยน
ไอ้ลุนเฮดลุนเฮดลุนเฮดระวังกลับมาเลยชาโดกลับมาได้ลุนเฮด
Immediately.
อ่าอ่า rune haste อะไร rune haste นี่ไง rune haste มาแล้วจ้า
I will.
มันมีเฮดเอ้ย
ชาโดบอกอีดิอะไรเฮ
Pay the price for your greed.
กเฮกเฮ้ยมัน
เป็นเย็นเล่นนะ
จะเร็วไปไหมได้สิไก่เฮ้ยเฮ้ยอะไรประมาณนี้
Accept this handout!
<laughs> ผมได้ยินเล่นๆผมก็ตกใจอะเฮ้ยเฮกเฮกเฮก
Immediately.
แล้วผมได้ยินคนเดียวเนี่ย <laughs> โอ้โหไปเหมือนวิทเบดหิวครับผม
I will.
ชาโดเบดไม่ตายไงถึงไงทำไมอะหิวปะล่ะหิวปะล่ะให้เราถึกพอนายเออเฮ้ยแต่ตอนนี้
With blessings.
<laughs> ไม่ดีไม่ดีอ่ะเดี๋ยวถ่ายทอดสดในเลนล่างว่ามันโอ้โหตันไปช็อตนี้สเกลจะไปเฉาะโอ้โหมาเฉาะเฉาะภาคไม่ทันครับผมนึกตัวละครไม่ทันจริงๆจังหวะนี้ชาโดเบดตีไปตีไปคิดว่าถึงไงตีไปโอ้โหแลกกันไปครับผมสุดยอดมาก
Pay the price for your greed.
บวกอันอย่างมองมันแต่แต่ภาคกันไม่รู้อะไรเลย อ่ะ
Virtues over sins.
อ่ะ อย่าไปพูดเลย เรื่องภาคนี้อย่ามาไว้ใจผมนะ ผม
I will gladly give my life.
หัดภาคอยู่ครับผม
Will you?
แล้วก็ฝนมันเพิ่งตกเสร็จแล้วก็
With blessings.
มันอากาศมันหนาวครับผม จะทำให้เวลาจะนึกอะไรมันติดลบ
I will.
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> อะไรประมาณนี้
With blessings. I give all.
บอกแล้วชื่อฮีโร่ยังวะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
โนแม็กขึ้นบน
Accept this handout!
เออยังไม่บอกนี่หว่า อ่ามีรู้สึกว่าบอกแล้วแต่บอกไม่หมดหรือเปล่า อ่าเอาใหม่ละกันอย่าเอา
Pay the price for your greed.
ใหม่ละกันมา return return นะมีสเกล Midas เบเบิลแล้วก็ชาโดว์เบดนะผม
Immediately.
ศัตรูหายไป
ที่สุด สุดจะถึกสุดจะทนตัวเมื่อกี้แล้วก็เสือกแลกตายกันไปจังหวะเมื่อกี้ครับผมแล้วก็
I will.
ฝั่งเขาจะมีมูนแควนนะครับผมชาโดว์เบลส
My gift to you, pain!
<laughs> แล้วก็ไพโรแมนโซก็โนแมดแล้วก็เมดเบนนั่นก็คือ
Immediately.
full carry ก็ว่าได้ครับผม ทีมฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
I will.
late มาเนี่ยไอชิบหายร้องร้องว่าไอชิบหายนะครับผมเพราะว่า
Accept this handout!
มูนสวิตไพโลเมด เบน
I give all.
โนแมดมัน carry ไง แล้วก็ไอไพโลมัน
With blessings.
ทำ carry ได้ด้วยนะ ถ้าจะไม่ผิด
ศัตรูหายไป
ต้องทำได้ดิ ถ้าผมพูดแล้ว พูดสักขนาดนี้ต้องทำได้ดิบนหายครับ
Yes.
มีหนึ่งนะครับผม
With blessings.
หายหนึ่งมาแล้วหนึ่งตัวครับผม อย่าเหมือนเบนเบนจะไปดึง creep ตรงนี้นะครับผมกองตรงนี้ creep เราก็เลยดันไปอะไรประมาณนี้ครับผม
Yes.
อ่ะ อย่าไม่มีอะไรจะพูดไง
I will.
อ่ะใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม
Virtues over sin.
ถ้าใครมีอะไรแนะนำเอ้ยไม่ต้องพูดไหมได้บ้างเล่นไปอย่างเดียวก็พออ่ะก็ได้ครับผมก็
Yes.
ลองเสนอมาได้นะครับนะครับผม ถ้าใครอยากดูฮีโร่ตัว ไหนก็
I give all.
คอมเมนต์มาได้นะครับผมเนี่ย ถ้าผมเงียบไปไม่ต้องสงสัยนะ
Accept this
ไม่มีไม่มีมาเพื่อน
ผมไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ แล้วก็
เอาไง
ดูผมเล่นไปก็พอ
ผมไหม
ถ้าผมกากก็คอมเมนต์ด่าได้นะ
With blessings.
ไม่ว่ากัน
ดูเองนะ
I will.
พูดอะไรไปบ้างแล้วเนี่ยเออช่างมันเถอะ
Pay the price for your greed.
มีหน้าที่ เล่น มีหน้าที่เล่นก็เล่นไป มีหน้าที่เล่นก็เล่นไป
Immediately.
มีหน้าที่เล่นก็เล่นไป
With blessings.
หายครับหายครับ
มาดูล่างก่อนดิ
หายสองครับผม
Virtues over sins.
โอ้โห
เล่นเป็นทีมต้อง แบบ
I give all.
ไม่ได้ไม่ได้ไปเดินแก๊งกับเขาก็
ครับครับกูไม่รีบกูไม่รีบ
ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยแล้วกัน
With blessings.
ไปบนก็ได้วะ
หงหายหงหายก็บอกหน่อยแล้วกันอะไรประมาณนี้
I will gladly give my life.
อ๋อน่ะ
เอาได้เหรอ
Will you?
ไม่ได้มั้ง
นะเดี๋ยว
My gift to you.
เลนกลางยังไงเอาได้ไหมได้ไม่เอาเอาไม่ได้เอาได้ไม่โยนไปจังหวะนี้สเกลเฉาะเฉาะไปเฉาะไปไล่ถึงปั๊มอ่ะเรียบร้อยครับผม
เดี๋ยว
I will.
damage มันแรงจริงแต่ยังไงสเกลตายเองหรือเปล่าโอ้โหรอดครับผมปาฏิหาริย์จริงๆช็อตนี้
โอ้ย
สาดเลยเพื่อนน้องแมนไม่มีเว ลเนี่ย
I give all.
จัดแม่งเลยจัดแม่งเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
Yes.
เอาปะล่ะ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 
With blessings.
ไหนเพื่อนนะ โอ้โห
I will gladly give my life.
เพื่อน
Will you? Gold I give all.
นั่นน่ะ โหดเว้ย เพื่อนเรามาไงทำไมอ่ะอ้าว ผมไม่ว่าเวลา skill สามจะตีไม่โดนแต่เป๊ปมาจังหวะนี้ stun เก็บสองไปหรือเปล่าโอ้โหถ้าเป็นผมนะผมเนี่ยโยนไปหาเบดเบดก็จะ stun โชว์เลยแต่ mana คงไม่พอครับผม นี่ ulti ไปไม่เข้าเลยครับผม
กูมาลาน้อยควายฮะ
อ่าก็มาหานายควาย เนื่องจากน่าจะเป็นเวลหนึ่งแต่ตอนนี้สเกลมาวิ่งเฉาะไล่ใบใบทำไมเบดเบน
All that is mine is yours.
โง่เหี้ยโง่
ไม่มี mana แต่ยังโอ้โหตายครับผมทีมเขาซ้อนดี
โง่เลยทีมซูมนั้น
Immediately.
ทีมเขาซ้อนดีครับผม
Gold for everyone. I will.
ถ้าอยู่ดีๆแม่งเฮ้ยใครหอนวะน่ะ
Since the ask, and it is done.
มาอย่า มาคอมเมนต์ว่าใครหอนนะผมเนี่ยแหละหอนโอเค อ่ะเปิดไมค์พูดอีกแล้วก็ไม่ต้องมาถามครับผม <laughs> ผมหัดพากไงเออแบบ
I will.
บางจังหวะก็ไม่อยากพากหรอกแต่มันทนไม่ไหวจริงๆครับผม
อะไรด้วยนะ
อยากหัดพากบ้างอะไรมานี้
Yes.
เบื่อ
อยากมีผลงานแบบ
The virtues shall overcome.
การพากเป็นของตัวของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับผม เป็นพากเกมนะไม่ใช่พากพวกการ์ตูนสิบแปดบวกเหมือนที่เคยดูคลิปในช่องผมนะครับผมผมก็มี
Immediately. Virtues over sins.
พากไอ้พวก สิบแปดบวกอยู่ก็เข้าไปดู
อ๋อ
ได้นะถ้าใคร
I will gladly give my life.
สนใจ เอ้ยโน แมนนาย
Will you? The lion gold for everyone.
โอ้โห skill ไปมั่วเลยแต่ก็โดนแต่ก็โดนโอ้โหยังไงเนาะสเกลมาตอนไหนเราไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับผมรอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่ารอดดิต้องรอดดิ
With blessings.
รอดนะผม ผมพอโบมั่วนะเมื่อกี้อยู่ดีสเกลมาจากไหนวะเนี่ยผมก็งงเหมือนกัน
I will. The lion Be greedy.
นี่ไงมูนมูนมูนจะทำไมมูนมูนป้อมเราอ่ะเฮ้ยนายนายป้อมเราอ่ะเฮ้ย เฮ้ยป้อมกูอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้สุภาพหน่อยสุภาพหน่อยลืมลืมลืมตัวครับผม
Yes.
อ่ะตอนนี้เลนเรารู้สึกว่าจะเทมาเลนบนแล้วนะครับมาเห็นเปล่าสองสองจุดเนี่ยนั่นนะจุดจุดนี้ยังไงเฉาะดิเพื่อนเฉาะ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 โอ้โหนี่ไงเฉาะตัน
I will. With blessings. I will.
โอ้ยไม่ได้
ไม่โดนเลย
Pay the price for your greed.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ได้
ไงสเกลซูมไปมันก็ซูมใครเอ่ยได้ยินเสียงแวบๆแต่ตอนนี้เลนกลางยังไงเหมือนต้องการปะทะครับผม
Immediately. With blessings.
แต่ปะทะไม่ได้ครับผมไม่มีเพื่อนไงแต่โดนส่วนปะทะกลับคืนมา
I will.
<laughs> อะไรจะปะทะเนี่ย อ่ะคอมโบฟรีไปครับเก็บบิงหรือเปล่า ไม่มีมานาด้วย
ตันไงให้ได้
With blessings.
นายไม่มีสตันนะนายโยนน่าจะได้อยู่มั้งถ้าคอมโบแต่สามตัวไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า
I give all.
ถ้าสองตัวน่าจะไหวครับจากการคำนวณ damage แล้ว
Yes.
ถ้าสามตัวนี้ต้องแบบ เบบต้อง stun สักสองตัวเบบต้อง stun สักสองตัวน่าจะไหวนะ
With blessings.
combo เราแรงอยู่แล้ว
เออเจ็บ
I give all.
ไม่เอาครับผมมันทิ้งผมไปอ่ะ
Pay the price for your greed.
คือเศร้ามากเลยนะ โดนทิ้ง
Immediately.
มูนโดนอีกแล้วโอ้โหเจ็บหนักมากบอกเลย
Yes.
เอาเดี๋ยวดิ
โหน่าเอามากเลย
ได้คิวยัง
ห้าวิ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  ไปไปไป stun เลยไป
Invisibility. I give all.
รออยู่รออยู่
ไป stun เลยเอาสองตัวนะเว้ยนายตันสองตัวเก็บได้หมดอ่ะ
I will.
มาดิมาดิ
Cha-ching.
ตันสองตัว
Yes.
เออสวยว่ะ
Don't be greedy.
สวยครับผมโอ้โหช็อตนี้ทีเดียวทีเดียวโอ้โหสวยงามสวยงาม ระวังโดนบึ้มนะเว้ยระวังโดนบึ้มนะเว้ย ตามไปคนละทางไหม
Immediately.
ไปไป
ดักเลยดักเลยดักเลย
Yes.
มีมีเพื่อนอยู่แล้วได้อยู่แล้วแหละ โอ้โหไม่ได้ก็บ้าแล้วเพื่อนเราเยอะครับผมเรื่องคิวนี่ ไว้ใจเพื่อนนะครับผม
I give all.
ดูดิจากเลนกลางวิ่งเทมากันสามคนโอ้โห
I will.
ไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียวจังหวะนี้แบบ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราเราคิวให้ก็ได้นะครับผมอะไรมา นี้
We are summoned to give all.
เฮ้ยนายนายปล่อยให้เราเลยเดี๋ยวเราเดินอุตส่าห์เดินไปเนี่ยให้เราคิวก็ได้นะ อะไรวันนี้
With blessing.
<laughs> ที่ผมไม่อยากเดินไปว่าเห็นสองจุดตรงเนี้ยเดินไปปุ๊บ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 เดินไปยังไงก็ไม่ได้ผมอะ
Yes.
โอเคตอนนี้เดี๋ยว score kill กันหน่อยนะครับผม ผมดูไม่เป็นตรงเนี้ย อันนี้ฝั่งใครวะ หนึ่งหนึ่งห้าห้าเจ็ด เจ็ดนี้คือฝั่งเขา kill อ่าอันนี้คือฝั่งเรานะครับผม
I give all.
เรา kill ไปสิบสามเขา kill ไปเจ็ดเรานำไปหกตัวประมาณหกตัว
With blessing.
warp ลงแล้ว warp ลงแล้วใจเย็นๆ
Yes.
ใจเย็นๆมาเดี๋ยวเติมเลือดให้ อ่า skill สอง Midas มันเพิ่ม เลือดให้เพื่อนได้ด้วยนะครับผมแต่ก็ไม่มากครับผมแต่เวลาช็อตช็อตบวกนี่แบบ
I give all. I will.
เวลา combo โอ้โห พี เค พี เค ยังไง พี เค จังหวะนี้ช็อตโอ้โหทุบไปทีเดียวทีเดียวเท่านั้
โอ้ยโอ้ย
นเฮ้ยมานี่มานี่เพื่อน
I give all.
I love you my friend
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
Don't be greedy.
โดนไปโอ้โหยังไงเจ็บปะล่ะ
รูนรูนรูนเดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บรูนก่อน เฮ้ยมาละ
เฮ้ยมัน ulti ไปแล้วมัน ulti ไปแล้วอย่ากลัวมันอย่ากลัวมันเออมัน ulti ไปแล้ว
ขอเบิ้ล
อย่ากลัวมัน
With blessing.
เฮ้ยมันมันไม่ตายได้ไงวะนี่ครับผม
อ้าว
Yes.
ต่อ combo อย่างดีงามสุดยอดอุ้ยมูนควีน
มาไม่ได้เลยเลย
With blessing.
มูนควีนก็มาเพื่อนจ๋ามูนควีนก็มาว่ะยังไงวะ
ช่วยกันไง
เออช่วยยังไงรอลัดอย่างเดียวโอ้โหทีเดียวอันน่า
I will. With blessing.
อันน่า <laughs> เห็นเห็นกันอยู่
Immediately.
เหี้ยดูแม่งเลือดแม่งเหลือแค่นั้นนี่
แต่ <laughs> จริงๆเมื่อกี้สเกลมันจะสู้เปล่ามันอยากคิวไงตรงเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวอธิบายเหตุการณ์ให้มันจะสู้ไหมมันคิดว่ามันอยากคิวไงแล้วก็มันเห็นมันจะตายแล้วก็มันจะเดินไปเฉาะเว้ยแล้วก็มันคิดว่าผมจะปา skill ไปไงคิดว่ามันตายแล้วมันก็เลยไม่เดินเฉาะเว้ย
I give all.
พอผมยกเลิกปุ๊บมันจะเดินไปเฉาะก็ผมตี <laughs> เออคือใครๆคือช็อตเมื่อกี้คือมันก็อยากคิวผมก็อยากคิวครับผมอะไรประมาณนี้ ผมอยากเป็นรองเท้า warp เลยแล้วกันอย่าโอ้โหแบบนี้แบบไล่เก็บรัวๆอ่ะออก
Immediately.
พี เคแล้วกันนะผมขวัญใจเด็กเกรียน
With blessings.
นะเราเราขวัญใจเป๊ปเว้ยไอ้เป๊ปรีมานาให้
Yes.
ไม่ต้องกลับแล้วไม่ต้องกลับแล้ว
Accept this handout!
ขอมันเดินกลับอ่ะเอ้ยอย่าเดินดิ
With blessings.
คิวต่อดิคิวต่อดิเราต้องคิวดิเออ
มีดีมานานไหมดีให้หน่อย
ก็หลีที่แล้วเมื่อกี้
Simply ask, and it is done.
เนาะ
ไม่มี
รีไปแล้วรีไปแล้วรี
ดีแล้วเหรอวะ
ไปแล้วดูดิมานานายเด้ง
Greed has no place in Saul's world.
ปะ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 
ไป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 
เดี๋ยววะ
อ่ะเหมือนมันวอร์ดว่ะอ่ะดักครับผม
Immediately. With blessings.
ไม่มีอ่านี่ไงอ่ะเรียบร้อย
Immediately.
อ่าบวกรัวๆครับผมบวกรัวๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
With blessings.
เก็บรุนแป๊บ
อยู่ดีมันตายได้ไงวะเฮ้ย
Simply ask, and it is done.
ให้มี วิญญาณ แต่ไหนมันมีวิญญาณแต่ไหนมันมี
Immediately.
เฮ้ยเฮดขอดิ
วิญญาณ วิญญาณร้าย
I give all. The lion protects the land.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น
Don't be greedy. Cha-ching!
เขาเรียกว่ายั่วยุครับผม
Immediately.
อันนี้ครับอันนี้ครับ
With blessings.
ตีไปทีหนึ่ง
I will. Gold for everyone.
จิตสัมผัสไปโอ้โหโดนแน่นอนนะผม
มามารับมันหน่อยมารับมันหน่อย
Immediately.
<laughs> จิตสัมผัสนะผมบอกเลยครับช็อตนี้
Virtues over sins.
ตอนนี้ทีมเราก็ ทำการดันเลนกลางแล้วครับผมแตกแน่นอนจังหวะนี้เมดเบนยังไงชาโดเบดถึกไงโอ้โหหลบไปได้ครับผมอย่างสวยงามจริงๆจังหวะนี้แต่ผมมานาไม่มีผมขอถอยก่อนนะครับผม
I give
มานาหมดแล้วเพื่อนไปละบ๊ายบาย
อุ้ยไม่มันไม่ติดสตาร์
เออไงไม่ติดสตันไง
อืมไปไป
วิชั่นแท็กวิชั่นแท็กจะรอดหรือเปล่าเป๊ปเปิลมาต่อยทีนึงยังไงต่อเมดเบนจะบิงไปไหนบิงบิงไปไหนเอาอยู่นี่ครับผมไล่อยู่ไล่อยู่แต่เป๊ปยังไงเป๊ปมีบิงอยู่โอ้บิงช็อตเซียนไปจังหวะนี้ครับโอ้โหนี่ไง
โอ้โห
อ๋อหอโดนอันตียัดหน้าไปก็ไม่รอดแล้วผมช็อตช็อตนี้
โอ้เป็นชะตาขาด
I will.
เป๊ปชะตาขาดเป๊ปชะตาขาด เมดเบนยังไงคิดเอ้ยไม่ใช่เมดเบนดิชาโดเบดยังไงโดดไปโดดไปช่วยเพื่อนโอ้โหคิวได้เลยครับผม ภาคอะไรมั่วชิบหายโอ้โหบอกว่าถึงไงมีเอลเดอร์ไงตีไปอือ
Go.
ก็
The virtues shall overcome.
คมหรือเปล่าวะน่าจะคมครับผมแลกไปสองสองครับผมกับวิชั่นแฮกตัวเมื่อกี้
With blessings.
สเกลส่องไปส่องไปถ้า solo queue น่าจะตายครับผมอือแต่ก็
I will.
เหมือนเขารีบใบไปหน่อยถ้าตีสักสองทีอะไรมานี้
Immediately.
ตีสักสองสามที ให้เขาร้องเอ็งเอ็งเอ็ง
รอให้แป๊บนึง
น่ะให้เขารอให้แป๊บหนึ่ง จัดไป อยากรอปะเนี่ย
With blessings.
โจมตี
Don't be greedy.
สวยเพื่อนสวยเพื่อน จัดไปเพื่อน
Immediately. Yes.
ไง ได้เราด้วยแฮะ น่ารักมากบิงมาแล้วก็ได้คิวโหไม่น่าบิงเลย
With blessing.
โอ้หัวแตก
Don't be greedy.
โอ้โหช็อตช็อตนี้บอกเลยว่าจุดจุดช็อตช็อตนี้โอ้โห
Pay the price for your greed.
ช็อตช็อตนี้นะครับผม Shadow Blade ก็มาไหนวะ ขอละกันไอ้
ไม่แฝง
เอ้า
Immediately.
โอเคครับผมก็ ช็อตเมื่อกี้ก็อาจจะ lag สักนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆแล้วก็
I will.
ก็จะจุดนี้ก็จบน่าจะจุดนี้ได้แหละ
I give all.
จบแบบ เกือบจะอิ่มอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็ไม่ เกือบอิ่มอีกเยอะอ่ะงั้นผมขอ
Don't be greedy.
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ถูกใจอะไรยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากมีอะไรเสนอให้ผมแบบ อย่าพูดหยาบอย่าพูดเร็วอย่าพูดมากมากกว่านี้แบบพูดหน่อยก็ได้แต่อย่าพูดเยอะก็
I will.
ลองคอมเมนต์ได้นะครับผมงั้นผมก็ขอไปละบ๊ายบาย